โอเค เข้ามาสู่
อ๋อ
EP 3นะ วันนี้เราว่าพวกเราจะทำแบบฟาร์มชาวบ้าน แบบให้ชาวบ้านมาอยู่อะเดี๋ยวพาชาวบ้านมาจากหมู่บ้าน เฮ้ยเขาเลยเราต้องสร้างที่อยู่ให้ชาวบ้านก่อนสิ
มันต้องใช้กิ่งไม้
อืม
โอ้ยที่เก็บ
ไม่ต้องครับก่อนก็ได้
สร้างที่เก็บอาวุธก่อนที่เก็บของก่อน
เออ
สร้างเตาเผาเตาไม้
อ่า
ที่ระเบิด อืมต้องอีกแล้ว
เดี๋ยวพี่ก็ไปสร้างที่อยู่ของพวกชาวบ้านก่อน
ไหน
เราตายอยู่แล้วหลังบ้าน
อืม
Enderman
มัน จริงๆจะคิด
โอเคได้เตียงได้มาแล้ว
ไม่เป็น
ปิดไว้ก่อน มันก็มาขโมยเตียงพวกชาวบ้านมาก่อน จริงๆเราได้ทำตรงนี้ได้เสร็จแล้วนะฮะ ส่วนน้องบุญจะทำอะไรเนี่ย
ฟ้า
ทำฟาร์มน่าจะพาไปดู
โอ้ย
ทำฟาร์มแล้ววะเห็น
ไหน
ฟาร์มแบบทำข้าวเหรอ
อ๋อ
ทำแค่ลงแครอทเนาะใช่ไหม ทำไปแล้วกัน หมูหมู หมดในเตียง ใครมีเตียงยึดหมดนี่ บล็อกอาชีพแล้วเนี่ย ใครมีเตียงก็ยึดหมด ตรงนี้แค่บ้านเดียวอ๋อตรงนู้น เดี๋ยวมาพวกขับตรงนี้ได้นะเว้ย มันแกะไม่ลงหมด ยึดเตียงโว้ยมายึดเตียงนี่แครอทเต็มเลยมาปลูกได้ เฮ้ยบล็อกอาชีพเนี่ยเอาไปก่อนบล็อกอาชีพ บล็อกอาชีพให้ทำพวกชาวลงชาวไร่ ทุกอันเนี้ย
แยกไป
ทำแปลงไว้รอบๆเลยก็ได้นะ แต่แม่คือจุดปุ๊บแล้วก็พอทำถูกก็จุดตึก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 ไว้รอบๆเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะ ไม่ต้องทำเป็นทางยาวๆก็ได้ ทางยาวๆมันก็ได้เหมือนกันนั่นแหละ ใครมาขุดไว้หน้าบ้านไว้ ทางหน้าบ้าน ที่พื้นนะ สองคน ทำอาชีพของเขา ดามิเกะลาโก
รู้สึกอาหารของหมู่บ้าน มันจะ เป็นหมู่บ้านเลี้ยง
อะไร ปุ้งปุ้ง
ไหน
หนุ่มน่วง โลกูมันคือว่า น้องครับ รางมาสั่น ไม่ครับ ครับอะไรนะ ครับไม่ได้หรอ ไอ้กิว ไอ้กิวเห็นพี่กระถือไหม รางอย่างเงี้ยมันต้องใช้ redstone ไหม มันจะมีรางอยู่สองแบบใช่ไหม รางที่มันพุ่งไปได้เลยกับรางที่มันพุ่งไม่ได้อะ มันจะมีรางที่ต้องวาง redstone กับรางที่มันพุ่งไม่ได้เลยไหม ใช่ไหมวะ อันนี้ที่ก็ถืออยู่ แต่อันนี้ คืออะไร ลอง craft redstone มาสิ ก็ craft redstone มาแล้วนะ นั่นไง มันต้องใช้ redstone จริง
ผมแค่ให้ทุบยากไม่ทุบ
เพิ่มโมราโม ได้แท่งทองมาแล้ว แล้วก็เราก็ ทองจึกๆ ได้มา6อันให้9อันเลยนี่มา ก็มีอยู่แล้วสามอัน เดี๋ยวครับ redstone ทับมาหน่อย ไอ้เกมมี redstone ไหม
20
redstone เหรอ redstone นะ
ยัง
แล้วมัน เกมมีเดี๋ยวก็นั่นนะเกียว ไอ้เกม redstone อยู่ที่เก้าเอาไปเอา หน้าบ้านหน้าบ้าน โอเค ก็จะทำรางรถไฟไปหาชาวบ้าน กำลังเปิดคลิปอยู่เลย เย้พวกเราได้ชาวบ้านแล้วชาวบ้านเย้เย้เย้
ชาวบ้านอันบริ
เดี๋ยวมึงก็ไปทำงานตรงนั้นนะโอเคไหม
สุทธิ์
แป๊บนึงนะเดี๋ยวกูตุบก่อน
จะได้กินฟรีอยู่ฟรี
ทำงาน ทำงานเลย เอ๊ะ อย่างนั้น เราจะมาหาเพิ่มกัน เราจะไล่ชาวบ้านตัวที่สองแล้ว เย้ ไปทำงานไป โอ้ผสมพันธุ์ featuring กันเลย
แป๊บเดียว
โอ้ไม่ใช่ไม่ได้ทำกันเนาะ
ไม่ไม่ไม่
เอาไปผสมกัน เอาไปผสมพันธุ์กันเยอะๆนะจ๊ะ ไอ้ชัดไอ้ เอากูจะขอขึ้นไปด้วยหน่อย อยู่กันยังมีสุขนั่นจัดสูเด้อสู อะไรวะไม่มีอะไร
อืม กำลังขายของกันอยู่ คนเต็มเลย
เฮ้ยออกลูกเร็วเมื่อกี้เขาพอดรักกันโอ้ยออกลูกเร็ว
ขอตั้งเตียง
ไอเด็กน้อยไอเด็กน้อย
ตั้งเตียงให้แล้วก็มีลูก
มาเดี๋ยวก็ตั้งข้าวไว้เพิ่ม หนูก็จะอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ต้องเอากันเอง
เดี๋ยวลูกเองเอากับแม่เอากับพ่อ
เป็นไงบ้างจ๊ะ ไอ้ก็ลูกเดียวแล้วก็มองหน้ากูอย่างเดียวเลย
ไม่เตียงหรอก
ไอ้เหี้ยมันเตียงมันมีหลายหลังเลยเหรอบ้านนะ
ไหน
หลังละบ้านหนึ่งอะหลังละเตียงอะ เตียงโคตรเยอะไอ้กิว จริงๆไม่คิดว่ามันจะมีตั้งจริงๆว่ามันจะมีพอไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็ออกลูกกันเองอุ้ยนี่จะดูลูกมันเข้าไปอยู่นู้น
ออกมาเรียบร้อยนะ ออกมาแล้ว แล้วก็รอพักโตไป ไอ้เกียมันเดินตามไอ้เกียมันเดินตาม ไอ้เกียมันเดินตามไอ้เกียมันเดินตามไอ้เกียมันเดินตาม ไอ้เกีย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 
นี่ ไม่มีเตียงอยู่ในกรง
เด็กซนจริงๆเด็กส่งจริงๆแกส่งรางมาหน่อยส่งรางมาหน่อย นั่งรางแล้วก็ปล่อยรางเข้ามา เออก็จะขึ้นรางผ่านเอาแบบนี้
เดินไปด้วย
พี่จะที่ทางลงละวิธีขึ้น เอาไอ้สัตว์ โตมาก็หน้าใหญ่หัวใหญ่โตโต ลืมไปตอนกลางคืนมีซอมบี้นะว่ะ ซอมบี้มันเข้ามาไอ้คิว กูกำลังโจมตีด้วยหมัด หมัดเปล่าๆ โอเค กูกั้นไว้แล้ว ซอมบี้เข้าไม่ได้แล้ว มันกัดไอ้พวกนี้ไม่ทันเดียว กูฆ่ามันไว้ก่อน กูฆ่ามันได้ เมื่อกี้ก็ฆ่าด้วยหมัดเลยเนี่ย ฆ่าสามตัว ลงมาสามตัว ฆ่าด้วยหมัดตัวเดียวหมดเลย จงยกย่องกูซะ ซอมบี้มากันเต็มเลย
น้องเกียร์ไปได้ เดี๋ยวเกียร์
เราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ โอเค ใส่หัว ขอบคุณครับ หันมาก่อน ตึง
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ